มานี่ก่อนมานี่ก่อน เอาผมพูดจริงๆนะนี่หอมแก้มคุณหน่อยได้ไหม
สตื้อ
นะ
ไม่ต้องมาโกโกวา
หอมแก้มหน่อยได้ไหม
ชุดโกโกวา
หอมแก้มหน่อยได้ไหมครับที่รัก ย่ามอยู่หลายๆคนหรือแต่อย่างสินะ ย่ามอยู่สองคนไม่เห็นเบา เก๊กให้มันเก๊กให้มันได้ตลอดเด้อ
งามอย่างไทย หมายเลข1นางสาวธนพรสิริแวว
MUT
ชื่อเล่นน้องนุกเกอร์ import มาจากประเทศโนนสลา คุณพ่อสมจิตจากสพอโนนสลาส่งเข้าประกวดค่ะ น้องนุกเกอร์น้องนุกเกอร์มีอะไรจะพูดกับพี่ๆไหมคะ
ก็ ยินดีนะคะกับรางวัลนี้ที่ได้รับ ก็สัญญากับพี่น้องทุกคนนะคะว่าจะ ยืนตำแหน่งนี้ให้ดีที่สุด และก็จะเป็นคนที่รักเด็ก จะเป็นคนที่ช่วยเหลือสังคม ต่อจากนี้4 ถึง 5 ถึง 6 ถึง 7 ปีก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
เขาให้น้องครองตำแหน่งแค่ปีเดียวนะคะ แล้ว
7 ปีมันนานไปนะ
7 ปี7
โทษที
7 ปีนานไปพอเลยแล้ว
ปี 7 ปีไม่ได้ 7ปีไม่ได้
โทษทีนะครับพี่พอดีสวยค่ะ
จูดิจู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 
เมื่อกี้เรียกพี่ต้องเมื่อกี้เรียกพี่ต้อง
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา